พี่น้องมาดูสภาพรวงรังผึ้งตอนเดือนห้าที่ผม ไป จ่ายตังรังละร้อยละร้อยนะเขาหาเจอปุ๊บผมก็เอาน้ำหวานให้เขาแล้วก็จับ นางจับอะไรใส่มานะ ปรากฏว่าดึงรวงดึงรังอะไรละนะ ผมก็พอมันดึงปุ๊บใช่ไหมมาวางนี่ เอาเอาคอนใส่เพิ่ม ปรากฏว่าหนีครับพี่น้อง นี่อีกรังหนึ่งนะ เสียเงินร้อยแล้ว เนี่ยเอาคอนใส่เพิ่มเนี่ยมันก็หนี ผีเสื้อกลางคืนก็มาจัดการเหียเดี๋ยวผมก็จะมาเผาเนี่ย นะครับดู ผีเสื้อกลางคืนก็มาทำ เนี่ยดู หนืบหนืบเลยเนี่ย ต้องเผาใหม่ นะดู ดู อืมนอนแวกนอนแวก นี่ นี่นะครับสามคอน ใส่สามคอน เนี่ยดู โดนกินรวงกินอันนี้ไปหมด สรุปที่ใส่คอนเนี่ยถ้าไม่ นั่นคือไม่ได้เลยดู ดูไออะโวคาไอแอนอนาคอนด้าไอ สองตัวนี่ มันเขี้ยว อืมมันเขี้ยว อืม อืมอืม อืม รังนี้อีก รังนี้ก็ใส่มาสามคอน นะ ดึงรวงดึงรังละ ดึงต่อนี่ละแต่ ไม่อยู่หนีเหมือนกันนะ ผมก็จะมาเผามันลมใหม่ ข้อสรุปคือการบังคับไม่ค่อย work เท่าไหร่ นะ พวกเนี้ยจิ้มแจ็คเก็มเนี่ย น่าชัง นี่นะวิธีผมก็คือใช้รวงเก่าๆแบบนี้แหละ หาจานสังกะสีมาเนี่ย แล้วก็เผาเลย พี่น้อง เผามันก็จะได้ควันอย่างดีนะ ลมควัน เดี๋ยวคอยดูนะผมเผามันผึ้งจะมาตอมแถวๆนี้นะ นี่ไอ้ห่านั่นยังอยู่อยู่นี่หมันไส้ นะผึ้งยังบินตอมตอมเติมเติมแถวนี้ นะ เอาลงนี้นะ เนี่ยรวงนี้มันเป็นขี้ผึ้งที่นี่อยู่แล้ว มันก็จะไหม้ลุก เป็นเทียนเป็นควันอย่างดีนั่นนะ นะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นขี้ผึ้งซะส่วนมากนะจะทาฝารังเพิ่มนะ นี่นะครับพี่น้อง เนี่ย เสียงผึ้งมาแล้ว ยังโผล่หัวมาอยู่นี่นี่ตัวอันตรายกูอย่าง มันไส้ นี่นี่อีก เนี่ยแล้วก็ปิด ปิดให้มันอบทีนี้ควันก็จะพึงเต็มนี่เลยนะ นะครับ เดี๋ยวก็เอา แก๊สในหัวละหกสิบห้าซื้อ Lazada นี่จุด อันนี้สามป๋องร้อยสิบห้าบาท นะซื้อ Lazada มาจุดเผาลมอย่างดีเลย นะครับ อันนี้ก็จะเอาไฟลมใหม่ดูนะ อืมมีกลิ่น มีผึ้งไอ้หอม ขี้ผึ้งน้อยนะ อืม ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ สรุปคือไม่ค่อยดีนะ บังคับเขาเนี่ย เขาไม่อยู่เขานึกว่าจะอยู่ ไม่ work ใช้วิธีล่อเข้าธรรมชาติดีกว่าล่อร้อยก็ได้ร้อยนั่นแหละ ตอนนี้กำลังลม ผึ้ง กำลังหากินจับใบมงใบไม้แต่นี่บินอยู่เนี่ย ลมเนี่ยกินเดี๋ยวมันก็มานะ เนี่ยควันอบมาเลย เนี่ยพวก มดมดอะไรมันโดนอบความร้อนเขาก็จะหนีไป รังที่มัน ชื้นๆมันก็จะได้ควัน อบ ไล่ความชื้นออกไปด้วยนะ มันก็จะได้กลิ่น กลิ่นฝังเข้าไปในเนื้อไม้นะกลิ่นรังผึ้งรวงผึ้งพวกนี้นะ มันก็จะทำให้ เอ่อเป็น เหมือนกลิ่นโพรงเก่าของมันนะผึ้งมา สำรวจมาตอมมาหามันก็จะได้เลือกที่จะอยู่ เพราะมันมามีกลิ่น กลิ่นผึ้งเก่า นะกลิ่นกลิ่นรวงเก่านะครับ ปิด ปิดกลิ่นเนื้อไม้นะปิดกลิ่นเนื้อไม้นะ เนี่ยควันอย่างนี้นะ เนี่ย โอเคนะพี่น้องห้านาทีกว่าแล้ว